ความร้อนแดดมันแรงเกินก็เลยไม่สบาย
อีฮั่นน่ะ
หืม
ฉันร้องไห้จบละเมื่อเช้าพอละ
แล้วจะร้องตอนนี้อีก
ไม่เอาค่อยร้องพรุ่งนี้เก็บไว้พรุ่งนี้ต่อ
เราบอก เรานัดไอ้ฮั่นไปว่ายน้ำเว้ย
แรงมีการตุนน้ำ มีการตุนน้ำตา
เออ
ไอเอฟเราก็นัดไปว่ายน้ำไม่มีใครไปสักคนหนึ่งแล้วก็เลยไม่ว่าย
อ้าว อะไรนะกี่แกอะไรนะ
มันอาจจะมาไม่ตรงเวลาก็ได้นะไม่เขาบอก
ไม่เราโทรถามแล้ว
ตุนน้ำตาไว้พรุ่งนี้ได้
ฝนมันจะตกไงเขาก็เลยไม่มากัน
ไม่จะตกเลย
อ๋อ อ้าว
ฉันดราม่าเก่งมาก
แกก็ถ้าพรุ่งนี้สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเดือนสามไป
เออหล่อนก็ไปอะไรอีนกอีนกกลับวันไหนนะแบงค์
นกกับวันที่สิบเจ็ดพร้อมเรา
นั่งอะไรครับ
นั่งรถน่าจะรถตู้ไม่ก็รถแท็กซี่อะ
ฮะแท็กซี่ไปกรุงเทพเลย
ไปที่ปัตตานี ไปปัตตานีแล้วก็ไปพร้อมโครงการ
ไปโครงการปัตตานีโครงการก็นั่งรถอะไรไป
นั่งรถทัวร์ไปแล้วก็ไปโรงแรมแม็ก พระรามเก้า
งง
ไปอบรมก่อน
โอ้โหแล้วก็
แล้วก็กลับโรงเรียนอันแสนสุข
เออแสนสุขเร็ว
บ้านแกแล้วกลับวันที่เจ็ดแกหรือวันเดียวแกโปรแกรมเยอะขนาดนี้มันจะถึงหรอ
ไม่ใช่ใช่ไอ้แบงค์มันมันไปช้ากว่านั้นสิบเก้าอ่ะถึงอะไร
อืม
เราอัดวิดีโออยู่นะ
อ๋อ
แสนสุข
อีแบงค์เนี่ยนิสัยเสีย
แล้วก็มา
กี่เป็นค่าอยู่เบอร์
จะร้องไห้แล้ว
แล้วก็มากันสามคนเป็นแลนลอน
อย่าร้องไห้ดิ
ติ๊กจะไปแล้วไง